อาร์เตต้าดีกว่า
เอาไปเรื่องอาร์เตต้ากันบ้างค่ะ พอหลังจากที่คล็อปออกใช่ไหม
ครับ
ชาบีออกปุ๊บ อยู่ดีๆมันก็มีข่าวมาตามลมว่าอาร์เตต้าเตรียมจะประกาศลาออกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้
อืม
โอ้เราก็ตกใจนะบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีแถวภาคเหนือเลย
นี่มันอะไรกัน อะไรกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไปโยงกับบาซ่าไงว่าแบบชาบีออกอะไรอย่างงี้
อ่าใช่เขาเป็นเด็ก อุ้ยเขาเป็นเด็กมาละแคมป์ลามาเซียเลยอาร์เตต้าเออ
เออใช่ นะคะ ปรากฏว่า <laughs> ปรากฏว่าอาร์เตต้าออกมายืนยันแล้วค่ะว่าไม่เป็นความจริงครับพวกคุณไปเอามาจากไหนนี่มันเป็นข่าวไร้สาระและผมหงุดหงิดกับเรื่องนี้มากเพราะว่าไม่มีแหล่งข่าวและไม่มีมูลอะไรเลย
อืม อืม ครับ
นอกจากนั้นข่าวปลอมที่บอกว่าผมเนี่ยเนี่ยนะทำทำขึ้นทำทำเสียงขึ้นแบบอาร์เตต้า
นี่มันล่ามชัดๆ
แล้วบอกข่าว ข่าวปลอมเนี่ยที่กับบอกว่าผมจะแยกทางกับสโมสรในเดือนมิถุนายนยังทำเอาผมหงุดหงิดมากๆเพราะว่าเนี่ยกำลังมุ่งมั่นกับการเดินทางบนเส้นทางที่สวยงามกับบรรดานักเตะทีมงาน ยังมีอะไรให้ผมทำอีกเยอะในอาร์เซนอลแล้วก็ผมบอกตลอดว่าผมนี่อยู่ในที่ที่แบบเหมาะสมแล้ว
อืม อืม
อาร์เตต้ามีสัญญากับอาร์เซนอลถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ก็ก็ ปัดตกไป
อืม
ไม่ไปไหน
อืม
แล้วก็อาร์เตต้าคือ
งานยังไม่เสร็จ
คือมกราเนี่ยตอนแรกอะ คือเราก็คิดว่าอาร์เซนอลน่าเสริมแน่ๆเพราะเขาก็พูดมาหลายรอบนะว่าเรามีแผนการเรามีนั่นสรุปเงียบ
อืม
ก็อาร์เตต้าบอกเรื่องของเดือนมกราคมก็คงไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ
ครับ
ก็คงจะสิ้นสุด ปิดตลาดไปแบบเงียบๆถึงแม้ว่าจริงๆแล้วมีความจำเป็นที่จะต้อง
หลายคนก็เป็นแบบนี้ ใช่
เอ่อยกระดับทีมแต่คือคือแบบเขามองว่าตอนนี้อาร์เซนอลเนี่ยนะเป็นหนึ่งในทีมที่มีขนาดเล็กที่สุดในลีกขนาดนั้นเลยเหรอ
ทีมใหญ่มากหมายถึงว่าบิ๊กบิ๊กทีมอ่ะ
หมายถึงว่า ใช่คือ คือเป็นหนึ่งไซส์แบบหมายถึงว่าตัว squad
อ่าเล็ก
นักเตะอะเออน้อยโดยเฉพาะในบางตำแหน่งซึ่งขุมกำลังเชิงลึกของทีมอะมันน้อยไป
อืม
เขาก็เลยมองว่าจริงๆมันก็อยากจะอยากจะได้ยกระดับขึ้นมานะแต่การเสริมทีมในเดือนมกราคมเป็นสิ่งที่ เออเป็นไปไม่ได้เพราะทีมเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้มีความสามารถที่จะยกระดับในแบบที่ต้องการได้คือ
อืม
พูดง่ายๆคือ ไม่มี ยังไม่มีเงิน
มีเงินก็ใช้ไม่ได้ไปเช็คปลอม
มีเงินก็ยังใช้ไม่ได้ นะก็เลย
เห็นเขา เห็นเขาบอกว่าพรีเมียร์ลีกพอตัดแต้มเอฟไอเอเวอร์ตันไปตั้งข้อหาฟอเรสอ่ะโอ้โหเขาสะดุ้งกันหมดอ่ะ
อืม อืม ใช่ก็เริ่มเปิด <laughs> จากที่วางสมุดบัญชีไว้เฉยๆตอนนี้เริ่มแบบเฮ้ยแกมาดูสิแกมาดูกันหน่อยนะเพราะว่าฉะนั้นอาร์เซนอลก็เลยตัดสินใจว่ามกราก็คงไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะถึงแม้ว่าตลาดหน้าหนาวจะไม่ซื้อแต่ว่าซัมเมอร์เนี่ยอ่าน่าจะมีความเคลื่อนไหวค่อนข้างแน่นอนค่ะ
เออ ซื้อไม่ได้ อืม ครับ
โดยสื่อของอิตาลีรายงานว่าอาร์เซนอลเองเนี่ยติดต่อไปยังโบโลญาโบโลญาเพราะว่าอยากได้ตัวทางด้านโยชัวเออเชิร์กซีไปร่วมใช่ไปร่วมทีมหลังจบฤดูกาลนี้ค่าตัวก็สี่สิบล้านยูโรนะคะ
เซิร์กซีอืม อยู่ดีๆก็มาเฉยเลยนะตัวเนี้ยเพราะว่าจริงๆเล่นให้บาเยิร์นมานานมากตอนเป็นดาวรุ่งเนี่ย
โดย ใช่ เชิร์กซี อายุยี่สิบสอง ก็ยังเด็กอยู่นะ
เออ โอ้ตอนสิบแปด สิบเก้านี่คือไม่มีแววเลยอะ
อืมอืม <laughs> อยู่ดีก็ขึ้นมาใช่ไหม
แต่อยู่ดีๆโอ้ โอ้มีข่าวกับแมนยูไนเต็ดด้วยนะเอาไปเปรียบเทียบกับลาสมุไฮลุนเฉยเลย
ใช่ ค่ะ
แต่ว่าโบโลญญามอตต้าคุมดีครับโอ้โหกำลังลุ้นแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่ในเซเรียอาเป็นหนึ่งที่ทำให้มูรินโญ่โดนไล่ออกจากโรม่าด้วยเพราะว่าเขาแทรกขึ้นมาได้ฮะ
อืม อ่ะ อืม